ผลบุญทำงานแล้วห้าราศี บุญหนุนนำเป็นเศรษฐีโดยพลัน รับโชคใหญ่ มีเงินมีทอง อันดับหนึ่ง ดวงชะตาฟ้าเปิด ชาวราศีตุลมีลุ้นจับเงินก้อน ตั้งแต่ต้นปีเลยก็ว่าได้ ดวงดาวมีพลัง มีแรงรายได้ใหม่ๆ บางคนมีลูกค้าใหม่ หรือมีรายได้เสริม จะได้จับเงินเป็นกอบเป็นกำ ช่วงนี้ในเรื่องของการงาน หากเคยมีความวุ่นวายใจ หลังจากนี้จะได้รับการคลี่คลายแล้ว การงานจะราบรื่น ไร้อุปสรรคปัญหา ส่วนการเงิน มีโชคลาภเงินทองเข้ามาให้ใช้จ่าย เรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อนโต ชีวิตของคุณจะลงตัวมากยิ่งขึ้น อันดับสอง ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์นั้นในเรื่องของการงานมีเรื่องเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง คุณอาจจะมีแรงกดดัน หรือมีความคาดหวังจากหัวหน้างาน บอกเลยว่าอย่ากังวลใจไป ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ทำให้การงานสำเร็จและบรรลุเป้าหมายตามที่คาดหวังเอาไว้ คุณอาจจะได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ทำให้เจ้านายเล็งเห็นถึงความสำคัญ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วยส่วนการเงิน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ หยิบจับอะไรก็เกิดเงินทอง ช่วงนี้มีโอกาสรวยเละ อันดับสาม ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎนั้น การเงินค่อนข้างคึกคัก มีโอกาสในเรื่องของรายได้ โชคลาภ มีพอลุ้น สิ่งต่างๆ จะเริ่มเข้าที่เข้าทาง เริ่มผลิดอกออกผล สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไป หลังจากนี้จะได้รับผลประโยชน์ ดีเกินความคาดหมาย ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ลงทุนลงแรง หรือเหนื่อยเปล่า บอกเลยว่าอย่ากังวลใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง จะมีเรื่องราวดีๆมากมายเกิดขึ้น ชีวิตของคุณจะสุขสมหวัง ดังที่คุณได้ปรารถนาไว้ อันดับสี่ ชาวราศีเมถุน ราศีเมถุนนั้นช่วงนี้ดวงมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน การเงิน จะมีโอกาสเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะสามารถหาเงินได้มาก แถมมีโอกาสมีรายรับเพิ่มมากขึ้น ช่องทางในการสร้างรายได้ต่างๆ จะเริ่มปรากฏเด่นชัด ความรวยจะปรากฏอยู่ตรงหน้า ชีวิตของคุณจะสุขสมหวัง สุดท้ายนี้ ชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภนั้น ด้านการงานมีเรื่องที่ต้องบุกเบิก หรือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ลูกค้าใหม่ คุณอาจจะมีความเหนื่อย แต่บอกเลยว่าจะประสบความสำเร็จ และคุ้มค่ากับความเหนื่อย แถมดวงชะตาช่วงนี้มีโชคลาภลอยเข้ามาอีกด้วย ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครั้งนี้ อาจได้ลุ้นรางวัลใหญ่ อาจจะกลายเป็นเศรษฐี โดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ